สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆเนาะ สบายดียามแลงกันหนึ่งข้าวแลงพี่น้อง มาก็ขึ้นอายว่าซั่น กำลังสิสุกพี่น้อง เต็มหัวเลยเขาก็ได้ กำลังขึ้นอายทอนทอนอยู่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังนี่นะ
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังนี่นะ
ล้างเห็ด
สิแกงเห็ดใช่บ่ เฮ็ดหยังนี่
เห็ดนางฟ้า
มันเห็ดนางลมบ่
นางลมจ้ะ
เห็ดนางฟ้าพี่น้องเอ้ย คือดอกบ่ใหญ่วะ
ดอกส่ำนี้นะพอดีกิน
เอ้ยซื้อมื้อนั้นนะมีแต่ดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่บ่แซ่บ
มีแต่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ ซ้ำน้ำมือเจ้านั่นแหละ
ดอกใหญ่มันบ่แซ่บ
นี่ มีซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย เอ้ยซื้อมื้อนั้นนะ
ซ้ำนี้พอดีกิน
ซ้ำนี่แหล้วมันจั่งแซ่บ นี่ เนาะพี่น้อง ดอกน้อยกับดอกใหญ่อันใดแซ่บกว่ากันพี่น้อง
ซ้ำนี่
นี่ซ้ำนี่ คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยกับดอกใหญ่อันใดแซ่บกว่ากัน นางเอกเพิ่นสิแกงเห็ดพี่น้อง
แกงเห็ดใส่ปลาอีกแล้ว
โอ้ย แกงใส่หม้อนะ ฮะ
บ่ใส่หม้อ
เขามีแต่แกงใส่หม้อได้ จะไปแกงใส่ปลาเลยแหละ
บ่ใส่หม้อ
กวนนางเอกเพิ่นละท่านผู้ชม
นางเอกบ่สบายอย่ากวนเด้อ
เป็นหยังคือบ่สบาย ติดโควิด-19 แหละ
บ่ได้ อย่าเว้ามา
อย่าว่าได้ติดโควิด-19 เฮาหากะหายท่านผู้ชมเอ้ย นางเอกเป็นต่อบัดนี้
เป็นหวัด บ่ได้เป็นโควิด
เออ เป็นหวัด บ่ได้เป็นต่อเนาะ
เอ้า
แกงแล้วว่ามันบ่ได้นึ่งเนาะ แกงให้ท่านผู้ชมเอ้ย
แกงปลาอีกแล้ว
แกงเห็ดท่านผู้ชม มีแต่ดอกงามๆเนาะ ขาวที่สวยอยู่ เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ
ซื้อ 20 บาท 5,000 เด้นี่
ซื้อ 20 บาทท่านผู้ชม 20 บาทนั่นแหละ เป็นเงินบ้านเฮาก็ 5,000 เนาะท่านผู้ชมเนาะ 5,000 กีบ ไปเอาผักติ๋วบ่เนาะ อยู่โคกก็เลยผักติ๋ว ได้ขี่รถไปเอาแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ไปเอาแล้วคะแนน
ไปเอาเขา
เขากำลังขึ้นนาย ให้ไปออม เอาผักติ้วท่านผู้ชมมาใส่แกงเห็ด โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาฮอดป่าผักติ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นโคกเลยพี่น้อง เป็นโคกเป็นป่าเนาะ อันนี้ก็เส้นทางพี่น้อง ทางไปหนองนกเขียนนั่นนี่ ก็ป่าหลายขนาดพี่น้อง หน้าผักติ้วมีแต่ยอดงามๆพี่น้อง นี่ ยอดอ่อนๆงามๆพี่น้อง แกงใส่เห็ดก็สดกินเลย แซ่บพี่น้อง เก็บผักติ้วก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ผักติ้วเราเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ยมีผักนางตูนำบ่เนี่ย ทั้งผักติ้วทั้งผักนางตูพี่น้องเอ้ย <coughs> ใส่ข้าวเบื่ออีก อะไรโวยวายอะไร กระปุ่นมาแต่เซอนี่ มีน้ำอยู่ พริกลิบ ข้าวปุ้น สิแกงแหละนี่ฮะ ก้อยข้าวเบื่อพี่น้อง คือบ่ใส่ยานางเหรอ
มื้ออื่นก่อน
โอ้ มื้ออื่น มันสิทันบ่ใส่มื้ออื่น
แกงไม้เขาบอกแกงมื้อใหม่ก่อน
เอามื้ออื่นเพิ่นสิใส่พี่น้อง แกงกินมื้อนี้ไปใส่มื้ออื่น ปะเถาะพี่น้อง สูตรใดของนางวะ แกงมื้อนี้ใส่มื้ออื่น ยังใส่ปลานำบ่นะ แกงใส่ปลาหน่อยพี่น้อง แกงเห็ดใส่ปลา ปลาค่อบ่ ปลาซ่อนพี่น้อง ทางในกองของปลาซ่อน ใส่ข้าวเบื่อเลย ใส่ไว้แท้ ปลาซ่อน แกงปลาซ่อนใส่เห็ดพี่น้อง แกงเห็ดใส่ซ่อน <laughs> แกงเห็ดใส่ซ่อน นางเอกเพิ่นสิแกงได้พี่น้อง เอาปลาแดกปลาร้าปลานัวมาเลย ใส่ปลาแดกพี่น้องอันดับแรก ปลาแดกก็คือปลาร้านั่นแหละเนาะ ต้องเอาก้างมันออกข้างแน่ได้
พอแหละสีเค็ม
เอ้ยสิไปเค็ม หน่อยเดียวนั่น
พอแล้ว
แป้งนัวพี่น้องปลาโถ
มันติดอันจ้องซื่อ
ติดจองซื่อบ่ เรียกว่าใส่เต็มจอง ขนหล่นบ่ได้เนาะพี่น้อง เออบ่แม่นคนแหมผมหล่นบ่ได้เนาะ ใส่เต็มจอง ระเบิดแป้งนัว
ๆจาง
ต้านโควิด-19 ระเบิดแป้งนัวหลายๆว่าซั่น
วะ
<laughs>
เอาเห็ดลงก่อนเด้อ
เอาลงได้ไหม ตามด้วยเห็ดพี่น้อง ใส่ลงไป
ยังเหี่ย
ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ยรวยเนาะ มาน้ำหน่อยเพิ่นบ่จัก
บ่น้อยน้อยก็ออกน้ำในเห็ด
น้ำในเห็ดออกสิออกน้ำในเห็ด
<laughs> บ่ปีนทอง ใช้ได้
กึบฝาหม้อไว้บัดนี้
คือไว้แป๊บหนึ่ง
รอสักพัก เนาะ ป๊าดโถ่โอ้ยรวยเนาะท่านผู้ชม ยังบ่ทันได้สุกเด้ท่านผู้ชม ยังบ่ทันได้สุกคักใด ฮะใส่ผักติ้วเลย ผักติ้วกับผักนางตูเนาะบัดนี้
หอมแล้วบาดนี้
หอม หุ่ยๆเลยท่านผู้ชม หอมกลุ่มๆหุ่ยๆเลย ปิดไว้ มาพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย แกงเห็ด ใส่ปลา แกงเห็ดใส่ปลาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง กินข้าวแลงแซ่บๆนำกัน ไปกินกันเลยพี่น้องเอ้ย
สุกขนาดกินมีไล่สดให้อีก
มาพี่น้องกินข้าว
อืม
พร้อมหน้าพร้อมตากันวันนี้
อืม
มาน่ะซะ ไปพ่อเฒ่าไป
ถ้ามึงจะเขาก็มันกินของ
น้ำก็เข้าไปเย็นนั่น
มาแม่น่ะซะ
ไปอาบน้ำพุ่นน้ำ กินบ่น้ำบ่เย็นกัน ไปให้มันตู้เย็นโอ้เย็นใช่ป่ะ
เย็นหั่นแหละ
มันเย็นมันพัน
เงาะไง
ปรับจน0 องศาพุ่นนะ ปรับเลขศูนย์ อันนี้ปรับเลขสองมาจากอันนี้
เออ
อ่า
อ่ะมันบอกเย็นบอก
ปรับเลขหนึ่งพุ่นนะจึงเย็น
เปิดชุด
เอออันนี้สิ
อายเห็นแต่เสียงเจ้า
นั่นเรื่องที่คน
ตับจนชุดหมดเลย
โอ้ย
มาได้ไหม
ปรับลงต่ำแฮงก็เย็นเลยตู้เย็น
กินแล้วบ่
เออนั่นบอก
หยุดตัด
ปรับหาอุณหภูมิ
บอก
กินแล้ว
เห็นบ่ยามหนาวเฮาอากาศ
เห็นแต่หูเจ้า
15 องศามันก็หนาวคือเดี๋ยวนี้30มันก็ร้อน ปรับหาอากาศนะปรับ1 องศา
มันเป็นอาบอน
อุณหภูมิได้
อาหารอาบูขาวเลย
มาพี่เขาก็
นั่นก็
หน้าบ่ขาว
เอาพี่มานั่งไป
นั่งพี่ได้ยังได้เห็นน่ะได้
ไป
บ่เห็น ชินพูด
มันบอกเฮ็ดคุณมัน
หยุด
อันนี้คุณมัน
ใส่บ่เผ็ดแท้ เดี๋ยวก็แกงกันบ่
เจ้ากินมอง
แกงเห็ดคือกันบ่
ลาบซีด
ลาบซีนพุ่นน่ะ ตายแล้ว
นะถ้าเขาเฮ็ดเพียงกินก็ไปเฮ็ด
แกงเห็ดคือกัน
ไปบอกอะไรนะ
เดี๋ยวมันเดินกินกันปึ้ง
เดี๋ยวว่ากินข้าวก็ว่าเฮ็ดอันแกงฮ้อนช้อนกลางแล้วว่ะอันนี้เฮ็ดบ่วงรวมมันก็พิษเลย เขาว่าบ่ต้านโควิดเลย โอ้ยครอบครัวนี่ติดเชื้ออยู่เด้อเขาว่าใช้บ่วงรวมนี่
นอนเว้นไรคือเขาจะเอาตามตา
อาบหน้าอาบไหม อาบพร้อมกันโลด
มันเป็นได้สองเนาะครับ
แล้วก็ เรื่องจะมาแต่เรื่องอะไร มันก็น่าอ่อนๆแต่เรื่อง
นี่แล้วใส่อันนั้นมันนั่นครับ มันขม
อันนี้จังบ่แซ่บ ใจบริษัททาน
มันเป็นอะไร แรกเลย
แกงสกอนกับปลาแหลกอันนี้แล้ว
เขาเป็นตะกร้าถึง
คือตาแบบ มันอยู่ต่างอย่าง ย่านยังเห็นเขาก็อยากเห็นแล้ว คิดยังว่าเห็นในเรือนตัวเองเลย เอาคิดว่าเห็นบังเอิญเลย เห็น
นี่ครับ
เอาเห็นในเรือนแล้วที่หัวแตกกันเด้เดี๋ยวนี้เขาไปเลยว่าเดี๋ยว ที่เขาก็เห็นเลยมันจะย่าน
เออเกลือมีฮีด้วย
มันสนอนในคันใด
ตกเธอหนึ่งแล้วก่อนน้องไงอีอาทิตย์มา กูชอบเขาขันกระโถนไปเอา หอดหัวแสบแผลเนาะ
ไอ้บ้างไอ้ฟางมันบึโพด
เขาไปขมาเนาะ
มันบอกมันทะลึ
อันนั้นเลย
ไปดอกมันของเขานะ มีดอกมันเฉย
ไม่สิได้หยอกมันทำไม
ก็มันจะลงได้
ไปด่าเนี่ยกับน้องเขา
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
บ่เคยด่าเลยแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
แทงเขาแทง
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปพี่น้อง
แต่ก็บ่เคยตีเพราะ
อีว่าพุ่น